ค่ะก็ คลิปนี้นะคะ ก็ได้ยินไหมเอ่ย คลิปนี้อาจารย์เอ๋ก็จะมาพูดเกี่ยวกับแบบออกเชิงจิตวิทยาจิตวิทยาหน่อยนะ เบื่อเกี่ยวกับเรื่อง ดูดวงและเริ่มเบื่อแล้ว อยากจะคุยอะไรที่มันมีสาระประโยชน์นะคะ อยากจะคุยเรื่องที่มันเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองนะคะ การพัฒนาตนเอง อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยา อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการปรับตัวของตนเองเพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ให้เราเป็นบุคคลที่ โดดเด่นและก็ สามารถเอาชนะเพื่อนร่วมงานหรือคนคิดร้าย คนที่เขาคิดไม่ดีกับเราได้ คนที่เขาคิดถึงเราในด้านดีเนี่ย เขาก็จะมองเราในด้านดีค่ะ คนที่เขามองเราในด้านไม่ดี คนที่มันมองเราในด้านไม่ดีอ่ะ ก็คือเรื่องของเรื่องมันก็มองเราในด้านไม่ดีนั่นแหละ บางอย่างเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานสักหน่อยนะ ในการที่ว่าเราอ่ะ จะใช้เวลาไต่ตรองวิเคราะห์ใครบางคน การที่เราจะใช้เวลาเนี่ยวิเคราะห์หรือไต่ตรองดูใครสักคนหนึ่งเนี่ย อาจจะต้องใช้เวลานานค่ะ ไม่ใช่ว่า จะต้องดูแล้ว จริงๆแล้วอ่ะ การดูดวงนะ การดูดวง การดูอุปนิสัยคนจากราศีอ่ะ ก็ล้วนแต่เป็น เป็นวิชาทางด้านสถิติล้วนๆ ก็เป็นสถิติที่น่าเชื่อถือได้ด้วยนะ มันเป็นที่เออ น่าได้เช่น เขาก็เคยบันทึกมาแล้วไงว่า คนที่เกิดในราศีนี้ก็จะเป็นคนที่มีอุปนิสัยใจคออย่างนี้ เดี๋ยวปิดเสียงก่อน ปิดเสียงรบกวนก่อน เสียงรบกวนไม่ได้อีก เออ ช่างมัน สารพันปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งเราจะรับมือ เราจะรับมือกับคนที่สภาพอารมณ์มันไม่ปกติได้อย่างไร เราจะรับมือกับคนที่ เป็นผู้หวังดีแต่เจตนาร้ายได้อย่างไร มันต้องใช้เวลา ในการที่เราจะพิจารณา ในการที่เราจะพิจารณาใครสักคนหนึ่ง มันก็ต้องใช้เวลา มันไม่ใช่ว่าเป็นมาม่า แกะซองแล้วก็เติมน้ำร้อนก็กินได้เลย รสชาติคงที่ มาม่าอยู่ที่บ้านก็รสชาติเดิม ไปกินที่ทำงานนะคะ เทน้ำร้อนใส่ก็รสชาติเหมือนเดิม นั่นก็คือมาม่า แต่สภาพจิตใจของคนนั้น สภาพจิตใจของมนุษย์หรือสภาพจิตใจของคนนั้น มันเป็นสิ่งที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ เวลาเปลี่ยนนะคะ เมื่อเวลาเปลี่ยนใจคนก็เปลี่ยน สภาวะของอารมณ์ของบางคนเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนหนึ่งเนี่ยขาดความสุข ไม่มีความสุข ก็อาจจะเปลี่ยนจากคนดีๆ ก็กลายเป็นคนที่น่ารังเกียจได้ คนที่ คนที่มีความสุขในชีวิต คนที่เขามีความสุขในชีวิต คนที่ว่าเขาแบบ เออน่ะกำลังอินกำลังมีความสุข หรือกำลังมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ย เขาก็มักจะทำอะไรหลายๆอย่างรอบตัวเนี่ย มีความสุขไปด้วย มันก็เหมือนกับว่าผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อ ผีเสื้อบินเข้ามาในบ้านนะคะ คนรวยไม่สวย ผีเสื้อบินเข้าไปในบ้านคนจน ส่งผลต่อการทำงาน เมื่อขาดความสุขน่ะ เราก็จะทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร ซึ่งเป็นเรื่องปกติ คนที่ไม่มีความสุขหรือไม่มีสมาธิในการทำงานเนี่ย ก็จะทำงานไม่ดี ในบางคนเนี่ยเรียน คือในบางคนเนี่ยเรียนเรียนหนังสือไม่จบ บางคนที่เรียนไม่จบเนี่ยก็เพราะว่าเขาขาดสมาธิในการทำงานก็มีนะ ก็คือไม่มีสมาธิในการทำงาน ความสุขไม่มี มีความสุขในชีวิต ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนเนี่ย จะมีปัญหาตรงนี้ต่างกันน่ะ บางคนน่ะเขาจะแยกเรื่องส่วนตัว คือบางคนเขาจะไม่เอาเรื่องส่วนตัวของตนเองอ่ะมาปนกับเรื่องงาน ก็เลยทำหาส่วนตัวเยอะนะ แต่ก็สามารถทำงานได้ดี บางคนก็เรียนได้ดีอยู่นะ ทั้งที่มีปัญหาชีวิตส่วนตัวเยอะ บางคนมีปัญหาชีวิตส่วนตัวนี่เยอะมากเลย ปัญหาญาติพี่น้อง ปัญหาเรื่องผัว ปัญหาเรื่องลูก แต่เขาก็ยังสามารถทำงานได้ดีอยู่นะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งอ่ะเอ๋มองว่าคือคนคนนั้นเนี่ย เขา ได้ทำงานที่ตัวเองรักไง เขาไม่เอาสภาพอารมณ์ที่ปกติ เขาไม่เอาสภาพอารมณ์ที่ผิดปกติ หรือสภาพอารมณ์ที่มันไม่คงที่เนี่ย ไปแสดงออกกับงาน ไม่ได้เอาสภาพอารมณ์ที่ไม่ปกติ ไปแสดงออกกับเพื่อนร่วมงาน บางคนชอบเอาสภาพอารมณ์ที่ไม่ปกติของตัวเองเนี่ย ไปแสดงออกให้เพื่อนร่วมงานเห็น ไปแสดงออกให้เจ้า สุดท้ายก็โดนไล่ออกงานนะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะ บางคนเนี่ย เอ่อ เจอสามีนอกใจนะคะ เจอสามีนอกใจ สามีทิ้ง ก็ไม่มีสมาธิในการทำงาน เจ้านายเห็นเนี่ย ท่าทางก็ เออ ไม่ไหวเว้ย ก็ให้ออกจากงานไป ก็ลูกจ้างเหมือนกันนะ แม่ค้าเนี่ยแหละ เขาจ้างให้มาขายของนะ แต่บางคนมันไม่ตั้งใจทำงาน เอาแต่นั่งเหม่อลอยอ่ะ คือบางคนเครียดเรื่องผู้ชายอ่ะ คือเครียดเรื่องผู้ชาย ไม่มีสมาธิในการทำงาน เอาแต่นั่งเหม่อลอย มีสมาธิในการทำงาน เอาวันๆเอาแต่ตาลอย นั่งตาลอยเงี้ย เจ้าของร้านเขาก็ไล่ออก ก็เจ้าของร้านเขาก็รู้จักกับเอ๋แหละ เขาบอกว่าไอ้ หาเรื่อง ผู้ชาย แล้วก็ก่อนหน้านั้นทะเลาะกับผัว แล้วก็ไปทำแท้งมา แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีสมาธิในการทำงานเลย วันๆเอาแต่นั่งตาลอย ตอนแรกเขาก็สงสาร แต่ตอนหลังๆเนี่ย คือมันขายของอ่ะ มันไม่ช่วยเขาทำมาหากินเลย เขาก็ไม่รู้ว่าจะจ่ายเงินเดือนให้มันทำไม เขาก็ไล่มันออกซะเลย ช่วงแรกคนก็คงจะสงสารน่ะ เขาก็อาจจะแบบปล่อยๆอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอ่ะ ถามว่าคือเราจะรับมือกับคนสภาพอารมณ์ที่ไม่ ปกติทำไง การรับมือของแต่ละคนก็อยู่ที่ว่าคนคนนั้นเขาเป็นคนนิสัยเขาคนใจเย็น เขาก็คงรับมือแบบคนใจเย็น ก็ต้องรับมือในแบบในแบบฉบับของเจ้าของบริษัท อาจจะมีแบบบทลงโทษ มีไล่ออก มีเรียกมาดุ เรียกมาตักเตือนอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าว่า คนที่สภาพ คนที่สภาพอารมณ์ไม่ปกติ ที่ว่าเราต้องเจอในที่ทำงาน เราต้องเจอคนที่สภาพอารมณ์ไม่ปกติในที่ทำงาน ในตลาดเดียวกัน ในตลาดเดียวกัน ในที่ทำงานเดียวกัน หรือว่าคนที่ว่าเขาอยู่ใกล้เรานี้ ก็เหมือนกับว่าเราต้อง เอ่อ อยู่ใกล้กับ บอมอ่ะเป็นเหมือนแบบเป็นพวกแบบระเบิดเวลาเป็นตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะคือการรับมือกับคนที่สภาพอารมณ์ไม่ปกติในการทำงานเนี้ย มันอยู่ที่ว่าเราต้องทำงานร่วมกับคนบ้าหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเรางานที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ต้องไปทำงานร่วมกับคนบ้า ถ้าเราไม่ได้ทำงานร่วมกับคนบ้าเราไม่จำเป็นต้องสนใจคนที่สภาพอารมณ์ไม่ปกติ พระพุทธเจ้าท่านเคยบอกอยู่แล้วว่าสติปัญญาของมนุษย์ก็เปรียบได้กับบัวสี่เหล่า คนที่อารมณ์คนที่สภาพอารมณ์ไม่ปกติ คนคนที่จิตใจงามคนล่าเริง คนเจ้าคิดเจ้าแค้น คนนิสัยดีคนนิสัยไม่ดีเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนโลกอยู่แล้วเราไม่สามารถจะเปลี่ยนใครได้อย่างที่ เอ่อใน เฟซบุ๊ก เนี่ยใครไม่รู้มันเป็นคนต้นคิดนะมันบอกว่า เราไม่สามารถ เปลี่ยนนิสัยผัวได้เราไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยผัวให้เลิกกินเหล้าได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนผัวได้ค่ะ นั่นก็คือเรื่องจริง เหตุผลที่ว่าเรายังต้องทำงานก็เพราะว่าเราต้องใช้เงินเราเห็นคุณค่าของการทำงานถ้าเราทำงานได้ดีเราก็ได้เงินเยอะวัยทำงานเป็นวัยที่มีความสุขเพราะว่าเป็นวัยที่ว่าเราสามารถหาเงินได้แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์จากเงินได้เต็มที่ ต่างจากไปเรียนที่ต้องขอเงินพ่อแม่ วัยทำงานก็เป็นวัยที่สภาพร่างกายแข็งแรงด้วยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเครียดจากการเรียนหนังสือการทำงานก็คือว่าเราใช้ความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในการทำงานแต่ว่าเป็นวัยที่ต้องใช้สมองใช้สมาธิ ใช้สมองเราก็แค่ว่างานที่เหมาะกับเราบางครั้งเนี่ยเราอาจจะฝันอยากจะเป็นดารา อยากจะเป็นแบบเออซูเปอร์สตาร์เงี้ยแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่งานที่เหมาะกับตัวเราเราควรจะมองหางานที่ งานที่มันเหมาะกับตัวเราประเภทของงานที่ว่าเราทำได้แล้วก็ในการทำงานของเราเนี่ยเราก็ต้องดูงานที่เหมาะกับสภาพร่างกายด้วยเอก็มีญาตินะที่ว่าเขาไม่ใช่คนแข็งแรงนะพอไปทำงานหนักก็ป่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำงานของเราเนี่ยเราต้องดูประเภทของงานที่เหมาะกับเรา แล้วก็งานที่ทำเนี้ยมันก็ต้องเป็นงานที่เราสามารถทำได้ ด้วย ในการที่ว่าเราไปทำงานในบริษัทหรือว่าไปทำงานในองค์กรใหญ่ๆน่ะเราก็ต้องเออชิงไหวชิงพริบพอสมควรเพราะว่าวัฒนธรรมแต่ละองค์กรต่างกันบริษัทนี้เป็นเจ้าของเป็นคนจีนมันก็จะนิสัยขี้งกขี้เหนียวเรื่องมากชอบให้เลียชอบให้ประจบวัฒนะขององค์กรนี้เออเจ้าของมันเป็นฝรั่งมันก็จะแบบงี่เง่าอะไรแบบนี้ คือถ้าเป็นฝรั่งมันก็จะงี่เง่า มันก็จะงี่เง่าแบบฝรั่ง <laughs> ถ้าเป็นคนจีนมันก็งี่เง่าแบบคนจีน ถ้าเป็นคนไทยก็งี่เง่าแบบคนไทย วัฒนธรรมองค์กรก็จะต่างกันไป ถ้าทำงานในบริษัทใหญ่ทำงาน ถ้าทำงานเป็นข้าราชการก็อีกแบบหนึ่ง ทำงานบริษัทเอกชนก็อีกแบบหนึ่ง ทำงานบริษัทคนจีนก็อีกแบบหนึ่ง มันอยู่ที่ว่าเราก็ต้องใช้เวรใช้กรรมกันไปในแต่ละคนก็ ก็ต้องปรับตัวกันไป ตัวเราเองต่างหากอะที่ว่าจะต้องรักตัวเองให้มาก เราต้องสร้างคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น และทำงานของตัวเองให้สมบูรณ์แบบที่สุด ถ้าเรามีคุณชา-คุณภาพชีวิตที่ดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็จะทำให้งานเนี่ยเสร็จสมบูรณ์ได้ ถ้าคุณภาพชีวิตของเราดีเนี่ย คุณภาพการทำงานของเราก็ดีด้วย คนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี คนที่มี เอ่อ สภาพจิตปกติ คนที่มีสภาพจิตปกติก็สามารถทำงานได้ดีค่ะ แผนการทำงานเราก็คือเราก็ต้องทำงานที่ตัวเรารักตัวเราชอบ ไม่จำเป็นต้องฟังคนที่ว่าเขาตอแหล อย่าไปฟังคนที่เขาเจตนาไม่ดี คนไหนที่ว่ามันเจตนาดีแต่มันประสงค์เราอ่ะ เราก็ถีบมันออกจากชีวิตไปเลย บางคนเข้ามาหาเราเนี่ยหวังดี บางคนเข้ามาตีสนิทกับเราเสแสร้งว่าเขาหวังดี แต่โดยเนื้อแท้เขาก็ไม่ได้หวังดีค่ะ หลักการสร้างความสำเร็จในงานที่ทำก็คือเราก็ต้องมีความอดทน คนเราอ่ะถ้าไม่มีความอดทนอ่ะมันไม่สามารถทำงานอะไรได้สำเร็จ เราต้องมีความอดทน เราต้องรักในงานที่เราทำ เราต้องรู้จัก develop พัฒนางานของตัวเองอย่างต่อเนื่อง เมื่อพบปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ย เราก็ต้องหาทางแก้ไข เช่นพอทำงานนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ต้องมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามาอยู่แล้ว เราก็ต้องหาทางพัฒนาแก้ไขให้มันดีขึ้น แล้วเราก็ต้องพยายามหาความรู้รอบด้าน หาความรู้รอบโต๊ะ หาความรู้ หาความรู้ให้มันมากขึ้น เพื่อที่เราจะได้ประยุกต์ใช้กับการทำงานของเราได้ดี แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือการเรียนรู้เนี่ย จะต้องขยายวงกว้างในทุกๆด้าน ไม่ใช่มุ่งเน้นไปแค่ที่รู้อย่างเดียว แต่ไม่สามารถนำความรู้นั้นมาใช้ประโยชน์ได้ ถ้าเราจะเรียนรู้อะไรสักเรื่องหนึ่งนี้ ความรู้ที่เราเรียนรู้นั้นต้องนำมาประยุกต์ใช้งานได้ ความรู้รอบตัวเป็นสิ่งที่จำเป็น หรือความรู้รอบโต๊ะ ความรู้รอบโต๊ะก็คือว่าการสังเกตบุคคลที่เขาสำเร็จ การสังเกตเพื่อนร่วมงานที่เขาประสบความสำเร็จในการทำงาน สังเกตคนที่เขารวยว่าเขาทำยังไงเขาถึงรวย ในการเรียนรู้เนี่ยมันก็สามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่ตื่นนอนยันหลับนะคะ ตั้งแต่ตื่นนอนยังหลับการเรียนรู้ของเราเนี่ยก็เป็นการหาความรู้เพื่อปรับใช้ความรู้เนี่ยมาทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมาทำให้การทำงานของเราดีขึ้นและเราก็ต้องตื่นตัวกับการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่หยุดอยู่กับที่การทำงานที่ดีนั้นเราต้องตื่นตัวในการเปลี่ยนแปลงต้องรู้จักการพัฒนาตัวเอง การทำงานที่ไม่หยุดนิ่งนั้นเนี่ยเมื่อเราทำงานนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกเบื่อ เหมือนกับว่าคนเราเนี่ยทำงานอะไรสักอย่างแล้วต้องทำซ้ำซากซากๆซ้ำๆซากๆทุกวันเนี่ย มันจะเกิดความเบื่อหน่ายในงานที่ทำการตื่นตัวกับการเปลี่ยนแปลงหรือการตื่นเต้นอยู่ทุกวันหรือการใช้ชีวิตให้ให้มีสีสันการใช้ชีวิตให้มัน เนี่ยทำให้เรามีความสุขในการทำงานได้คือคนเราบางครั้งก็ต้องหาแรงบันดาลใจใหม่ๆนะเพื่อให้ชีวิตของเราเนี่ยมีสีสัน โลกใบนี้ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่มีอะไรแน่นอนไม่เคยมีใครคิดว่าจะเจอวิกฤตโควิด ไม่มีใครรู้อนาคตไม่มีใครรู้ว่ามันจะมีวิกฤตโควิดเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราควรคิดบวกหัดมองโลกในแง่ดีนะคะสิ่งเลวร้ายที่เกิดขึ้นในตอนนี้อาจจะมีสิ่งสวยงามซ่อนอยู่อย่างน้อยเนี่ยวิกฤตโควิดมันก็ทำให้ ธรรมชาติงดงามขึ้นนะคะ มลภาวะมลภาวะที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ มันดีขึ้นนะคะ ชั้นโอโซนเนี่ยดีขึ้นทะเลสะอาดขึ้นควันพิษฝุ่นพิษอะไรเนี่ยน้อยลงเพื่อให้เราเนี่ยสามารถก้าวหน้าในการทำงานได้เราต้องคิดบวกต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองให้มองโลกในแง่ดีในท้ายที่สุดเนี่ยก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงความทุกข์ให้เป็นพลังนะคะยิ่งเราอ่ะยิ่งเราทุกข์ใจเท่าไหร่อ่ะเราก็ ต้องมีกำลังใจที่จะสู้ชีวิตมากขึ้นยิ่งมีคนอ่ะอยากจะกลั่นแกล้งเรายิ่งมีคนที่ยิ่งมีคน ที่เขา ยิ่งคนที่เขาแบบอยากเลื่อยขาเก้าอี้เราเราก็ยิ่งพัฒนาตัวเอง ในความเป็นจริงอ่ะทุกคนทราบดีอยู่แล้วอ่ะว่าตัวเองอ่ะ ในความเป็นจริงอ่ะตัวเราทราบดีอยู่แล้ว ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร แต่คนเราเนี่ยมักชอบเอางานที่ผิดพลาดเนี่ยเก็บมาทำให้ตัวเองเนี่ยเครียดบางอย่างเนี่ยให้ปล่อยไป บางอย่างเนี่ยการที่เราทำเรื่องบางอย่างผิดพลาดเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เรามักจะจดจำเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นอีกในอนาคตพอทำอะไรพลาดอย่างเนี่ยเราก็จะจำฝังใจเลยจนทำให้บางครั้งในอนาคตน่ะตัวเองก็ไม่มีความสุขแต่สิ่งผิดพลาดเนี่ยมักจะเป็นสิ่งที่เราจำจำได้ดีมากกว่าสิ่งที่ตัวเองกระทำถูกคนเรามักจะจำสิ่งที่ตัวเองทำพลาดได้มากกว่าจำสิ่งที่เราทำถูกต้องวิเคราะห์เหตุการณ์ต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ล้มเหลวอ่ะบางครั้งก็เป็นคนที่ในอดีตเนี่ยทำอะไรผิดพลาดเยอะมากทำให้ปัจจุบันเนี้ยใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังแต่มันก็เป็นความระมัดระวังที่มาพร้อมกับความทุกข์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยควรควรจะหารู้จักการหาความสุขใส่ตัว คนที่สภาพอารมณ์ไม่ปกติเนี่ยในท้ายที่สุดก็จะกลายเป็นโรคจิตเภทต้องไปหาหมอกินยารักษาอาการทางจิตแต่ถ้าเราสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะสิ่งที่มนุษย์เนี่ยต้องการสิ่งที่มนุษย์ทุกคนล้วนต้องการในชีวิตนั่นก็คือ ความสุข ความรัก ความสะดวกสบายทรัพย์สินเงินทองนะคะความสุขเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในจิตใจค่ะแต่ละคนเนี่ยสามารถสร้างความสุขได้ ถ้าเราทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขเราก็มีความสุขได้เราไม่จำเป็นต้องไปแคร์คำพูดใครเราไม่จำเป็นต้องไปแคร์เสียงนกเสียงกาเราแคร์แค่ตัวเราเองก็พอใครอยากจะพูดอะไรใครอยากจะใส่ร้ายอะไรหรือใครอยากจะทำอะไรเขาก็มีสิทธิ์ทำแม้แต่พระพุทธเจ้านะคะแม้แต่พระพุทธเจ้าสมณโคดมก็ยังไม่วายโดนคนนินทา การแสดงออกนะคะที่บางคนเนี่ย แสดงออกด้วยคำพูดที่รุนแรงชอบเสียดสีชอบพูดจาประชดประชันเสียดสีชอบพูดจากระทบกระเทียบเปรียบเปยหรือแสดงอาการที่ไม่ค่อยน่ารักออกมาแสดงอารมณ์บูดบูดแสดงอารมณ์ให้เราเห็นว่าตัวเขาอารมณ์ไม่ดีเนี่ยก็คือว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่มีความดำเนินชีวิตเขาก็เลยแสดงพฤติกรรมที่ไม่มีความสุขออกมาคนที่มีความสุขในชีวิตก็จะแสดงพฤติกรรมที่มีความสุขออกมา ในการหยาบคายหรือจะด่าใครหรือจะพูดอะไรเนี่ยให้จำไว้ว่าเมื่อเราพูดออกไปเนี่ยคำพูดของเราอ่ะบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้ คนบางคนเนี่ยจำฝังใจหรือเจ็บไปนานได้นะคะ สิ่งที่เราต้องทำอ่ะก็คือว่าเราไม่สามารถช่วยอะไรใครได้เราไม่สามารถไปแก้ปัญหาบางเรื่องได้เรื่องบางเรื่องมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นเรื่องของเวรของกรรมบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถไปแก้ปัญหาให้คนอื่นได้นั่นเป็นเพราะว่าตัวคนคนนั้นน่ะใฝ่เลวเอง ใฝ่ที่จะเป็นคนเลวเองใฝ่ที่จะทำไม่ดีเอง แต่เราสามารถแก้ไขปัญหาของตัวเราได้เพื่อไม่ให้ตัวเราเนี่ยอารมณ์บูดหรือเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีอารมณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนและซับซ้อนนะคะถ้าเราบริหารจัดการของตัวเองให้มั่นคง เราก็สามารถทำงานใหญ่ได้ เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันก็เหมือนเหรียญสองด้านมันก็จะมีทั้งด้านดีและด้านดี บางอย่างอ่ะบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเราอาจจะมองว่าเนี่ยคือสิ่งเลวร้ายสิ่งชั่วร้ายเราคิดว่าเนี่ยคือสิ่งไม่ดีแต่ถ้ามองให้ลึกๆเนี่ยมันก็มีด้านดีซ่อนอยู่เช่นเดียวกันเมื่อเราเกิดความทุกข์ขึ้นในจิตใจหรือเราเห็น ปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นนี้ สิ่งที่เรามองเห็นน่ะนั่นก็เป็นตัวสะท้อนว่าเรากำลังจะได้เรียนรู้นะว่าเราจะรับมือกับปัญหานี้ยังไงเช่นบางคนเนี่ยจะมีวิกฤตวัยเกษียณพอใกล้เกษียณเนี่ย จะเริ่มมีวิกฤตวัยเกษียณแล้วคนก็เริ่มมีอาการเครียดเป็นไมเกรนมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นมีความทุกข์ในใจเกิดขึ้นนั่นเป็นวิกฤต เป็นวิกฤตที่เกิดจากวัยเกษียณนะคะเขาเรียกว่ามีวิกฤตวัยเกษียณคนเราต้องนับถือตัวเองให้มากค่ะ แล้วก็เคารพผู้อื่นด้วย การนับถือตัวเองคือว่าเราต้องภูมิใจเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองภูมิใจที่เราเป็นตัวของตัวเองมีเหตุผลแล้วก็ต้องรู้จักรับมือกับวิธีการแก้ปัญหาถ้าเรามีการนับถือตัวเองที่ดีเนี่ยเราก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีของคนอื่นนานจนเกินไป ก็คืออย่าเอานิ้วไปจิ้มขี้อ่ะก็คือว่าเอาตัวเองอ่ะไปอยู่กับสถานการณ์ที่ไม่ดีของคนอื่นก็คืออย่าไปอย่าเอานิ้วไปจิ้มขี้ถ้ารู้ว่าใครเป็นขี้ก็อย่าไปใกล้ขี้ แล้วก็ควรปล่อยวางจิตใจแล้วก็ปล่อยวางคนอื่นด้วยก็คือว่าอย่าไปคาดหวังอะไรกับใครให้มากนักแล้วก็ปล่อยวางใจความไว้วางใจนี้เราสามารถ ให้ความไว้วางใจได้ แต่ก็อย่าอย่าเชื่ออะไรให้มากควรใช้สติในการไตร่ตรองให้ความเป็นมิตรให้ความเป็นเพื่อนกับทุกคนให้ความไว้วางใจได้แต่ก็ ต้องใช้สติปัญญาด้วยค่ะไม่ใช่ไว้วางใจอย่างเดียว ให้ไว้วางใจต้องให้มีสติปัญญาการคิดด้วยว่าคนคนนี้เขาคิดอะไรบางคนอาจจะคิดร้ายกับเราบางคนเป็นเพื่อนเรารักเราหวังดีกับเราแต่ก็อาจจะไม่อยากเห็นเราได้ดีก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะต้องการช่วยเหลือเราบางคนอาจจะต้องการทำลายเรา โรคจิตนะคะก็คือว่าอยากจะเป็นเพื่อนกับเราอยากจะช่วยเหลือเราแต่ไม่อยากเห็นเราได้ดีกว่าไม่อยากเห็นเราก้าวหน้ากว่าสิ่งสำคัญของเราคือเราต้องพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จในงานที่ทำหากเรามีความสุขในงานที่ทำทุกอย่างก็สำเร็จได้งานที่เราทำนี้จะสามารถดำเนินต่อไปได้ค่ะ ความท้าทายในชีวิตของเราก็คือเราต้องทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานทำยังไงให้รวยบริหารจัดการยังไงให้ตัวเองเนี่ย มีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินนะคะ หลายคนประสบ ษาความรู้เรียนสูงแต่ ไม่มีบ้านไม่มีรถ ไม่มีเงิน เป็นคนเล่ร่อนก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยถึงจะเรียนจบแค่มสามอ่ะแต่ถ้าประสบความสำเร็จมีบ้านมีรถมีเงินเก็บในธนาคารแปดล้านหรือหนึ่งล้านเนี่ยก็ถือว่าเขาประสบความสำเร็จและเป้าหมายของเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ฉลาดก็คือคนที่รู้จักเอาตัวรอดค่ะ บอกได้นะถ้าในอดีตเนี่ยเราเป็นแบบนี้ในอนาคตเราก็ต้องเป็นแบบนี้มันก็เป็นปกติอยู่แล้วการดูดวงก็คือเป็นการวิเคราะห์อดีต เป็นการวิเคราะห์อดีตแล้วก็เป็นการใช้ความจำค่อนข้างเยอะเพราะว่าการดูดวงมันก็เป็นวิชาทางสถิติอย่างหนึ่งอะค่ะก็ สำหรับคลิปนี้ ก็คิดว่าน่าจะเป็นความรู้น้อยค่ะสำหรับท่านที่สนใจ พัฒนาตนเองนะแล้วก็ทำยังไงให้หลีกเลี่ยงจากคนร้ายๆที่เข้ามาในชีวิตได้ค่ะ